สวัสดีค่ะ MINI's Review รีวิวสั้นๆที่จริงใจ
สวัสดีครับ กับเจ้า The New MINI Countryman S All โฟร์
All I want, all I want, all I want is satisfaction. Make a move, baby, you got nothing to lose. Give me that, give me that, give me that good reaction. Gonna make it right, little like an
สำหรับ Countryman ผิงตอนนี้เรามีทั้งหมดกี่เจเนอเรชัน
อืม ตอนนี้เป็น generation ที่ สาม แล้วค่ะ ก็ในส่วนของไซส์ก็จะมีความยาวที่มากขึ้นนะคะ
ใช่
ก็อยู่ประมาณ สิบ กว่าเซนเลย แล้วก็ความสูงก็อยู่ประมาณ สิบ กว่าเซนเช่นกัน
ที่ใหญ่ขึ้นมา
ที่ใหญ่ขึ้นมาใช่
ใช่
จริงๆ อยากให้มาลองด้วยซ้ำว่ามันใหญ่ขนาดไหนเนาะ
มินิจะไม่ได้เล็กอีกต่อไป
อืม เออโอเค แล้วก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์
เบนซิน สองพัน เทอร์โบ
สองร้อยสี่ แรงม้า สามร้อย นิวตันเมตรนะคะ ก็จะเป็นการขับเคลื่อนแบบ
All โฟร์ขับเคลื่อนสี่ล้อ
อ๋อใช่ ซึ่งเราก็ไม่ได้เอามาสักพักแล้วก็จะย้ายกลับเข้ามาอยู่ในคันนี้ค่ะ
ใช่
ก็จะเป็น All four ให้เลย
บอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยขับขี่แบบเกาะถนนมากๆนะครับแล้วเพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้น
อืม ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็ตอนนี้เราเอามาทั้งหมด
นะครับ
สอง รุ่นย่อยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวท็อปก็จะเป็น High Trim ค่ะ แล้วก็ตัวเริ่มต้นจะเป็นตัวคลาสสิกค่ะ
ครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูรีวิวภายนอกกันคร่าวๆสำหรับสีนะครับตอนนี้เรามีทั้งหมดอยู่ทั้งหมดหกสีเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าเราจะมีสีใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับคือสีอะไร
อืม หก สี Nanook White นะคะ Melting Silver Chili Red นะคะ
Chili Red
Blazing Blue แล้วก็สีใหม่จะมี สอง สีค่ะ ก็จะเป็นสี Smoky Green นะคะ แล้วก็ Slate Blue ที่โชว์อยู่ณตอนนี้
อ่านี่ Slate Blue นะครับเป็นสีที่เปิดตัวออกมาเดี๋ยวเราไปดูการตกแต่งเป็นยังไงบ้าง
มีอะไรอืมโอเค ในส่วนของด้านหน้ามีอะไร มีอะไร มีตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัว trim ใหม่
กริล
อ่า ตัว grille หน้าใหม่
ใช่ ตัวกริลนะครับก็จะเป็นแบบดีไซน์ใหม่นะครับจะไม่เหมือนตัวของตัวรถไฟฟ้าอันนี้ก็จะมีความเขาเรียกว่าเป็นช่องลมดักอากาศเข้าไปได้
แล้วก็มี trim ที่เป็นตัวสีโครเมียมสีทองค่ะ ก็จะดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้น
นี่เลยผิงอันนี้เลยสำคัญมาก
S
S ตัวนี้เนี่ยก็คือบ่งบอกความเป็นน้ำมันก็คือ S จะเป็นสีแดงถ้าเป็นรถไฟฟ้าจะเป็น S สีเหลือง
โอเค ไฟหน้า
ไฟก็ดีไซน์ใหม่เนาะทั้งหมดเลยใหม่เลย
ใหม่เลยใหม่เลย คือแบบใหม่เลย จากที่เป็นกลมๆ เหมือนหน้าหลัง
ใช่
ก็จะเป็นทรงที่เป็นสามเหลี่ยมมากยิ่งขึ้นนะคะ
เป็น
แล้วก็ไฟหน้าไฟท้ายปรับแต่งได้อีกสามแบบเหมือนเช่นเคยค่ะ
ถูกต้องครับ
ไปต่อค่ะ ไปต่อ
อ่ะที่ล้อล้อ
อ่า ล้อ อันนี้ก็จะมีความแตกต่างกันนะ
อ่า ล้อขนาดกี่นิ้วผิง
สิบเก้าไปเลยค่ะเอาไปจุกๆใช่
เอาไปจุกคือเอาเงี้ยให้มันรู้สึกเหมือนสปอร์ตมากยิ่งขึ้นแน่นมากยิ่งขึ้นก็จะเป็นขนาดสิบเก้านิ้ว
ใช่ สิบเก้า แล้วก็ลุยได้ด้วย
นะครับ
ถ้าเกิดตัวคลาสสิกก็จะเป็นอ่า
ได้ ใช้สิบแปดนิ้วนะครับ
โอเค
ด้านข้างก็จะเหมือนเดิมเลยตัวนี้ก็คือเขาเรียกว่าอ่าจะออกแนวเรียบๆเนี่ยมือจับก็จะเป็นเรียบๆนะครับมี
อืมแต่ว่าก็ยังให้ความบึกบึน
บึกบึนเพราะมันใหญ่ขึ้นเพราะมันใหญ่ขึ้นนะครับนี่เลยจริงๆตัวนี้เนี่ยที่ต่างกับตัวเริ่มต้นเลยนะก็จะมีที่เป็นสีขึ้นมา
อ่าใช่ใช่ใช่ อืม ก็ถือว่าสวยนะ
ใช่เหมือนเดิม
โอเค อ่า มาดูในส่วนของที่เติมน้ำมันกันนะคะ ตอนนี้ถังจุได้
อ่า ห้าสิบสี่ลิตรมาดูไฟท้ายนี่ไฟท้ายแบบใหม่
อี ฉันชอบไฟท้ายแล้วก็ชอบตูดน้องมาก <chuckles>
จริงๆเวลาเราปลดล็อกรถเนี่ยมันจะออกแบบมาเหมือนแบบมีลูกเล่นอ่ะมีไฟวิ่งอะไรอย่างนี้ทั้งสองฝั่งทั้งหน้าและหลังแล้วก็เราสามารถเลือกได้สามแบบเหมือนกับไฟหน้าเช่นเดียวกัน
อืม
Countryman นี่เป็นโลโก้เลยนี่โลโก้มินิอยู่ด้านบนตัวหนังสือ Countryman อยู่ด้านล่างแล้วก็บ่งบอกว่าเป็นรุ่น Cooper S น้ำมันนะครับ
แล้วเราก็มาดูในส่วนของฝาท้ายกันเลย บาย เป็นระบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็สามารถใช้ kick sensor ได้นะคะเอาให้เขาดู
ที่เก็บสัมภาระนี่กว้างมาก
ให้เขาดูว่า ว่าใหญ่ขนาดไหน
กว้าง
เอาเข้าไปอีก
แบบสุดมือ
เข้าไปอีกเข้าไปอีก
เพราะมันจะเหนื่อยนะ
<laughs>
บอกเลยว่าที่เก็บสัมภาระนี่กว้างจริงๆใช่ไหมผิง
อ่าใช่ ก็จะเป็นไฮไลท์ของเราด้วยในอีกจุดหนึ่งนะ ปิดค่ะ เออ โอเค ไป
แบบสบายๆ
ค่ะ ไปดูไฮไลท์ค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวแบตตรงนี้ค่ะ สัญลักษณ์ที่เราจะโชว์กันในส่วนของคำว่า all four
ก็บ่งบอกว่าเป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อ All four นะครับ
โอเค แล้วเราก็ไปดูทางด้านในกันเลยค่ะ
แล้วเราก็มาอยู่ที่ด้านในกันแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็คือถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดนะผิงเนาะด้วยคอนโซลที่เป็นวัสดุรีไซเคิล
อืมใช่
แล้วก็ด้านในเนี่ยก็จะมีจอกลาง เก้าจุดสี่ นิ้ว แล้วก็มีจอ Head Up Display ในตัวท็อปแยกให้ด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวในตัวคลาสสิกก็จะไม่ได้มีตรงนี้ไป แล้วก็เอาอีกอันนึงในส่วนของตัวคลาสสิกคอนโซลเนี่ยจะเป็นสีดำ
อ่า ใช่ อันนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงิน
อ่า
แล้วก็มีการไล่เฉดสีด้วยเนาะ เป็นสีน้ำเงิน
ใช่
แล้วก็น้ำตาลผสมกันค่ะ
ถูกต้อง
แล้วก็มากับเบาะสีใหม่ด้วยที่มีใน Countryman รุ่นนี้เลย ก็จะเป็นสี
Vintage Brown นะครับ
อ่าสี Vintage Brown
ใช่ แต่ว่าตัวเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นอ่าสีดำ
อือฮึ เบาะสีดำผสมผ้าค่ะ แต่ก็มีเอกลักษณ์แตกต่างกันโอเค
โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันว่ามีอะไรอีก
อืม ด้านหลังเลย
ด้านหลังเลย
อ่ะเลยเหรอ ขอดูสรุปก่อนได้ปะ
ใช่ อ่าได้ นี่ไง
เอ้ย
ลืมไปเลยหยุด
โอ้โหไม่สังเกตเลย มาแล้วในตัวนี้นะคะ กับลูกค้าที่เรียกร้องกันมาเยอะ ก็จะมีในส่วนของตัวซันรูฟขึ้นมาให้ด้วย สามารถเปิดได้นะคะ
ใช่
ในส่วนของตอนหน้าค่ะ
ครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวคลาสสิกเนี่ยก็จะไม่ได้มีตรงนี้ไป โอเคอ่ะถึงเวลาไปดูด้านหลัง
มาดูทางด้านท้ายกันไฮไลท์ ไฮไลท์ โอเค มาดูในไฮไลท์ในส่วนของเบาะหลังกันค่ะ
ใช่ ในเบาะหลังนะครับ
เออ เออ
อ่า เดี๋ยวมีอะไรพิเศษ
มันมีมายากล มีมายากล ไป หนึ่ง สอง วู้
ว้าว ไง
อันนี้ไม่พอ อันนี้ไม่พอ ด้านหลังอีก
อ่า
ด้านหลัง นี่
บอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยสบายมาก
ก็เบาะหลังนะคะ สามารถปรับได้เนอะ แล้วก็สามารถปรับเอนเพิ่มได้อีกนะคะก็สำหรับครอบครัวเนอะที่มีผู้ใหญ่ด้วยก็คันนี้นั่งไปรับรองสบายแน่นอนค่ะ
ๆใช่ ต้อง ใช่แล้วก็ตรงกลางนี่มีที่เขาเรียกว่าพักแขนด้วย
แล้ว อ่าพักแขนวางแขน ก็ถือว่าเป็นรถที่ใช้งานได้ค่อนข้างใช่อเนกประสงค์เลย
อเนกประสงค์มากขึ้นก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราอยากได้ที่นั่งที่สะดวกสบายเราก็สามารถเลื่อนมาด้านหลังได้นะครับแต่ถ้าเราอยากได้ที่เก็บสัมภาระมากขึ้นเราก็เลื่อนเบาะไปด้านหน้า
อืม อ่าเราก็เลื่อนไป เลื่อน
นี่ข้างหลังก็จะมีพื้นที่เก็บเก็บสัมภาระเยอะขึ้น
แค่นี้ ใช่ แล้วก็ด้านล่างถือว่าสอดขาอะไรต่างๆ ก็ถือว่าโอเคเลยค่อนข้างเยอะ
อันนี้ก็คือเลื่อนได้ทั้งสองรุ่นนะ
อ่า ใช่ค่ะมีให้ทั้งสองรุ่นเลย
ทั้งสองรุ่นเลย ทั้งตัว High Trim และตัวคลาสสิก
ใช่ค่ะ
แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยยังมาพร้อมกับแอร์หลังด้วยนะใช่ไหม
มีแอร์หลังให้ แล้วก็มี ยู เอส บี ให้สองที่ใช่ค่ะ
สองตำแหน่ง นะครับ ได้ทั้งสองรุ่นเลย
ตอนนี้สบายมากแล้วจะหลับแล้ว
ใช่ โอเค
เอ็นมากไป
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวแบบสั้นๆอืม
แต่ว่าถ้าอยากได้เยอะกว่านี้ก็อย่าลืมมาที่งาน
Motor Expo นะครับ
อ่า
ตั้งแต่วันนี้
จนถึงวันที่ สิบ ธันวาคมค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะไว้ทำรีวิวแบบเต็มๆ ให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งแบบเอาไปขับขี่อะไรอย่างนี้ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
จะพาไปซิ่งไปลุยกันอีกค่ะ
ใช่เหมือนเดิมเหมือนตัว S-Man เหมือนตัว
อืม
เอส อี
เออ
นะครับ กันอีกครั้งหนึ่งโอเค
โอเคถ้าเกิดสนใจก็สามารถเข้ามาติดต่อได้ที่เยอรมันออโต้ทุกสาขาเลย ก็มีสาขา
บางนา
แจ้งวัฒนะค่ะ แล้วก็
แล้วพัทยานะครับก็สามารถมาดูตัวจริงได้แล้วนะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ แต่ว่าใครอยากมาเดินงานมาเดินเล่นมานั่งทานกาแฟก็มาเจอที่งานได้ครับสำหรับวันนี้นะครับ เราสองคนก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวไว้รีวิวกันใหม่ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
Just my kind of heat. Keep it on repeat.